มาครับ มาเบิ่งเด็กน้อยตกปลานี่ เด็กน้อยเพิ่นตกปลา <laughs> จักเป็นบ่เป็น พู้น ถิ่มคันเบ็ดผอยลงน้ำฮอดพู้น อันนี้คืออะไรนี่ สาวเฮ็ดหยังนี่
สาวใส่ให้วัวกิน
สาวเฮ็ดหยัง โอ้ย เอาเข้ามา เอาเข้ามา
เฮ้ย มันมาแล้ว
เอา เออ <laughs> อย่าจับ อย่าจับนู่น จับปลา ไอ้ จับคันมันนู่น จับต้นคัน จับคันตรงนี้ มันจะหักเลย เออ จับตรงนั้นแหละ ค่อยๆ ลาก ค่อยๆ ถอยหลังไป เออ
มันหัก
ค่อยๆ ถอยหลัง
เรียบร้อย
<laughs> เด็กน้อยตกปลาบ่เป็นครับ ขาดแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ไหนนู่น อ๋อ นู่น
<laughs> ขาดแล้วครับ